สวัสดีครับผมรายการ JOKER BLACK 47 ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Saints Row The Third น่าจะเกือบ part สุดท้ายว่า part สุดท้ายแล้วนะอ่าติดตามกันดีๆแล้วกัน
มั่วชิบหาย
ตรงนั้นคือช่องกูตรงนั้นคือช่องกูเข้าใจไหมตรงนั้นคือช่องกู JOKER BLACK สี่เจ็ด อ่ะช่องกู
โอ้ยเฮียนี่ ว่ากูต้องเล่นไม้แข่งกับมึงแล้วอะ
นะ เฮ้ยกูโทรหารถอยู่ แล้วกด quest กันเลย
The Saints are gonna own this city.
อืม
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะกด quest รถอ่ะเมื่อไหร่มันจะกด quest อ่ะ
เอาเอา
มันจะกดมึงไม่กดอ่ะมึงไม่กดอ่ะทำไมอย่างเงี้ย
เอาเอาเอา มึงอะ มึง มึงอะ
รถกู
กดรับ quest
มึงก็กดดิ ไปมาเอากูลงแล้วเนี่ย
เออ <laughs> เดี๋ยวกูจัดการให้แป๊บนึง ไม่
มึงทำล้อกูเบี้ยวเลยเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกรถเหมือนแบบ <laughs> มันกระดาษที่ขยำแล้วเอามาคลี่ใหม่
อีจิ๊ก
ไอเอิร์ธกูจะตายอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ได้ cutscene ช่วยแล้วกูเรียบร้อยแล้วคาที่
So what's up? Heard back from Legal Lee. Studio
เฮ้ยว่าไง
do a screen test for Gangsters in Space.
ได้ยินจากแล้วก็รีแล้ว
Fuck that. We're done being
มึง อยากให้มึงไปถ่ายหนังเรื่อง Gangsta in Space อะอะไรวะเนี่ยกูกำลังพูดเนี่ยแล้วใครชนะวะ
เอ้ย
เออเอาเอาอะไรวะนั่นอ่ะ
โอ้โหสแต็ก
โอ้ยเจ๊เจ๊
มึงแล้วสสแต็กมึงเอางี้เลยเหรอ
God damn it.
แม่งเล่นหมากรุกกันไม่ได้อีก แล้ว
What's going on?
เฮียเอ้ยกูไม่ชนะกันสักทีเลยหลัก เกิดอะไรขึ้นวะ
เว้ย
เนี่ย
We gotta get down there.
ได้เลยเว้ย ป่ามึงขับ มึงขับ ไปตามจุดเลยเว้ย
Put some of these assholes down before they destroy the
เอ้ยไปจุดที่แนะนำดิเก้าร้อยเมตรอ่ะ
Don't leave any of these assholes standing!
อย่าว่าอย่าให้ใครยืนอยู่ได้เข้าใจไหมอย่าให้ใครอยู่รอดนี่
นี่ชนก่อนเลยประเดิม อืมไอสัตว์ อะไร เหยียบไปเลยสเก็ตบอร์ด โอ้ยเหี้ย
เอามึงยืนเข้าไปกันทำไมวะ เอ้ยสอแตกมึงมึงหนาดีอ่ะยืมยืมตัวหน่อย
เฮ้ยใครไม่ขับรถชนสแต็กวะโคตรเหี้ยเลย
อ๋อ มึงช่วยเพื่อนหน่อยดิ
กูกูกูเองแหละฝีมือกูเองแหละ
เฮีย
กูฟันเลื่อยกูฟันเลื่อยที่ที่ไอเพียมันล็อกคออยู่แล้วเลื่อยมันทะลุสแต็กไปโดนหน้ามัน
เฮียฆ่าเพื่อน เฮ้ยสแต็กมึงหนาดีอ่ะยืมตัวหน่อย
That's a monster.
Monster
Scary monster.
ไอสัตว์ภาคเจ็ดไหมล่ะ
<laughs> อยากดูภาคเจ็ดแล้วอ่ะอยากดู อยากดูไอ้เนี่ย โดช่าง
ดีโฟซีโอ้ย
อยากดูประธานาธิบดีอ่ะ
โดรอยยาวครับภาคหกยังไม่ออกเลย
ก็เป็นตัวโกงที่เท่มากเลยเป็นประธานาธิบดีด้วย
เออ
อยากรู้ว่ามันทำไมถึงต้องทำร้ายประธานาธิบดีวะมันมันต้องเป็นคนเหี้ยแน่ๆเลยเว้ย
ไม่ทุยไม่รู้ครับ
มันอาจจะเป็นแบบไอ้นี่นะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยตัวมินิกันมาสัส
โอ้โหย จะตาย
มาดิ โอ้ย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 ไอ้เชี่ยสัตว์อ้อ
ไอเอิร์ธไอเฮียนี่กูจะตายอยู่แล้ว
รอก่อนกูมีเวลาจุดต้องสามสิบกว่าวิไว้ แทงไปก่อนรีเรื่องก่อนก็ได้
ไอเฮียยืนทีโพสตายอย่างเฮียเลย
อ๋อ ไม่
<laughs>
ไม่
ไม่
เอาแล้วนะอีเจ็คไปเลย
ไม่ไง โอ้โห
ใครมันถ่ายรูปตรงนี้วะอ้าวเย็นเดียงไปแล้ว
ไอเฮียเยอะมากอ่ะ ไอเฮียเอ้ยกูจะบังคับรถ
มีใครถือ อาร์ พี จี ไหม อาร์ พี จี กูหมดละนี่ไงเจอละ
มันห้ามกูใช้ระเบิดอ่ะเอิร์ธ โคตรแย่เลยว่ะ
เออไอ้ปืนปืนติมึงใช่ไหม
ใช่
แม่งเอ้ยเพื่อนกูไม่ได้มันเลย
แม่ง โกงเกินไปอ่ะโดน nerf เออ
ไอ้สัส
ปืนกูโดน nerf อ่ะ มึงยอมได้เหรอเอิร์ธ
ไม่ยอมไม่ยอมต้องต้องต้องรอดอะไรเงี้ย
มึงไปยิงแอดมินดิ
ยิงผู้ทำเกมเงี้ยผู้พัฒนาเกมเอ้ยเฮียรถถังมาไอ้สัส
เออ กลัวเฮียอะไรกลัวเฮียอะไร เอาเลยเนี่ยยึดเลย ยึดมาไงเอิร์ธ
ไม่ เราเราต้องทำลายไว้ฟิว เราคุณเราจะตายเอือ อ๋อ
ไม่
ไม่
ไม
ไม่
่
ไม่ ไม่
ไม่ไง
อ๋อ ไม่
ไม่
ไม่ เอาเอาไปเอารถกระบะไป นี่ถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายมึงอะ อยากจะฮาเลยหมดเลยความน่ากลัวแล้วไม่เป็นตอนต้นเกมไงแล้วแม่งเป็น ไอพี่เป็นเฮียอะไร
กูเลือดต่ำ กูเป็นกูเป็นความดัน
เฮียเราเลือดต่ำไปสัส ไม่เฮีย double kill เดี๋ยวกูช่วยเร็วมากกูช่วยเร็วมากกูช่วยเร็วมาก
กูรู้แล้ว
กด skill มา
กูรู้แล้ว
ว่า
กูรู้แล้ว
ว่า
อ๋อ
ที่เขา พ่อพระ
อย่า
That wasn't much of a challenge.
กูต้องกูต้องงัดหมวกยิงแบบจอห์นวิกว่ะ
I was thinking.
เฮ้ยรถถังมาอีกแล้วอ่ะเอ้า
Anything you want to get off your chest?
เดี๋ยว
Hey, don't be so negative.
ใครตายอีกอ่ะ
He has a point. Were Kinsey here, I'd pour out my heart.
นี่อะ double kill ไอ้ สัส
It's rare I find an intellectual equal.
โอ้ ย
Been there thirteen times. Good to know.
อัตติข่าวพี่พ่อ ไอ้ฟิวยิงกู
แป๊บนึงกูจะยิงรถถัง ไหนวะ
โอ้ กูตาย
อีกแล้วเหรอ่ะ
เออกูยังอยู่กูยังอยู่ เอ้ยกูตายกูอยู่ในซากรถกูอยู่ในซากรถ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คิวคิวไม่ได้หนีหนีไปทางหนีจากเมืองสตีลพอร์ตล็อกกูเล่นมาเนี่ย มันอยู่ที่สนามบินแล้วเหลือไม่มาก
Angel.
เอ็นเจลไม่ไม่ใจให้มันชนะอย่าให้มันชนะเด็ดขาด
เจอกู
Angel, just hold on until I get there.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเพื่อน
Damn it.
แม่งเลย
Saint.
พอดี เซนเออกูรู้แล้วมึงจะจับพวกกูใช่ไหม
Yeah, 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 I get it.
I don't want to arrest you.
ไม่ไม่ได้จับมึงมึงช่วยอะไรไม่ได้หรอกเว้ย ทุกคน
People need to wake up and see the threat that scum like you are.
ต้อง ต้องตื่นรู้แล้วก็รู้
Once you blow up
ตายขนาดไหน
Black Island, the whole world will see your true colors.
Don't mean to disappoint you, bitch, but the Saints aren't about domestic terrorism.
We'll see how many people believe that when Shaundi and
ใครโดนจับอ่ะ
ชอน ดี้
Viola are found in the wreckage.
และวิโอลาโดนจับไป จะไปช่วยชอนดี้วิโอลาหรือจะไปฆ่าคิวเบนมีสองทางให้มึงเลือก
เอ้ย มีมีแฟนกูอยู่อ่ะ
You can't make it to Vulcan. You can't let Shaundi die.
เดี๋ยวไปรถเลยแล้วกัน
คิวเบนเดี๋ยวไปฆ่าที่หลังก็ได้ว่ะ ใช่ไหม
Killbane is why you are here.
เออ
Don't let everything Shaundi and Viola have fought for be for nothing.
มันเดี๋ยว มันจบไม่สวย ถ้าเกิดไม่ช่วยก็คือตายใช่ป่ะเออขึ้นรถมาดิ
กูเรียกโทรเรียกรถแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮียเอาเลยไอ้สัตว์
โอ้ย กูสายเรียกรถแรงๆมาก็ไม่เอา
ตายซะ มันจะตายมึงเห็นเลือดกูไหมเนี่ย
มึงก็ไปก่อนเลยเว้ยแล้วขึ้นรถกูทีหลังก็ได้
เอาอะไร
ไม่ขึ้นรถกูเหรอ
มึงก็มาดิ
ตายนะ
มาดิ
มึงขับเลยไปไหนก็ไม่รู้อะ แอฟริกาไปแล้วพ่อพัง
เดี๋ยวระเบิดนะเว้ย
Feeling okay?
ออกไปไอ้เหี้ยมึงดูมันดิ
<laughs> เอ้ยมึงก็เอาดิ โอ้โอ้ลงน้ำไปเลยเอาแม่งเอ้ย เอออย่า
หลบ หลบไปดิพวกมึงเนี่ย
มันจะลง <laughs> มันจะลงน้ำไปเอิร์ธอย่า
ไอ้เหี้ยรถกู ดูกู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 นี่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 ไต่ขอบไต่ขอบ
เอิร์ธอย่า เราไต่ถังเออ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอเอิร์ธ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยว่าถ้าเกิดอยู่ตรงเนี้ยตายเว้ยเออเราต้องรีบขึ้นไปเว้ย
เออ ไอพีมีคนจะไล่ต่อยมึงอะ
ไม่ อะไร อะไรแล้ววูตัวแตกไปดิ
โอ้ย
<laughs> เข้าเฟซไปเลย
นี่กูโดนบูทกูโดนบูทนี่ต้องยิงมันตกน้ำไประเบิดอะ
อืมลงน้ำไปเลย ไอ้เอิร์ธเอาดิ
โอ้ย กูช่วยคนอยู่ไอ้ที่ช่วยลูกน้องตัวเองอยู่
บูท บูทบูทบูท
โอ้ยกูจะตกกูจะตก
เอิร์ธอยาอยาอยา
มึงอ่ะมึงอ่ะอย่าเล่นกู จะตายจะตาย ขอร้องขอร้องช่วยคนน้ำนึง ไอ้เหี้ยมันจะยิงกูไอ้เหี้ยมันจะยิงกู
มันมีมึงที่ไหนแล้วเอิร์ธ
นี่ไง
ลงไปเลยเฮีย
ทางนี้ทางนี้ กูขึ้นมาแล้วมาช่วยทุกคนแล้วเว้ยกูคือบอส
ไหนวะมึงขึ้นยังไงเนี่ย
นี่มีทางขึ้นอยู่ลองดูดิ
ไอเอิร์ธ
ต้องถ่ายดีๆมีทางขึ้นอยู่
มึงรอตะกล้องด้วย
รออยู่รอตากล้องอยู่ มึงเจอไปทางขึ้นอ่ะ เพลงดับไปแล้วอ่ะแต่ว่าตึงมาก
ใช่เหรอ
มึงเปลี่ยนเป็นระเบิดตดเลยเว้ย กด G เราต้องไปสู้กับไอ้เฮียนั่นไงโดยต้องห้ามระเบิดใส่เพื่อนไงมันล็อกคอเพื่อนเอาไว้อยู่
เพื่อ โอ้ ไม่เงย
Boss, I'm surprised you came.
I don't leave my crew to die.
ไหนกูต้องทำอะไร
Really?
ปาระเบิดตดใส่แม่ง
Lynn, Carlos, Aisha.
แล้วก็ยิงมัน
All you do is let your friends die.
โอ้ยกูเหม็น เอง โอ้เลื่อยมันทำเฮียอะไรไม่ได้หรอกเพื่อน
มึงดูมึงดู
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ชอนนี่ตายอ่ะ
Should buy you time.
I don't want to know how that's made.
I said not.
มึงดูมึงดูเลื่อยกูไอ้เอิร์ธไอ้เหี้ยระเบิดตดหมดไอ้สัตว์
That isn't working.
โอ้ยกูเหม็นกูเหม็นกูเหม็น
Her.
Don't fuck with the Saints.
ตาย ประธานาธิบดีมาว่ะคิดว่าไงวะ
กระจอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตายมึงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
สัมภาษณ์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 เลยครับโทษนะครับกลับบ้านเถอะ
Let's go home.
กลับบ้าน
เฮ้ยหยุดเลยตรงนั้นอ่ะ โอ้ที่มันจะบอกว่าขอบคุณกู
That's the next thing out of your holy Spanish, you got a serious fucking problem.
เราจะปัญหาใหญ่แกวะ เฮ้ยเขามีจุดยืนแล้วครับผู้การ
Point, Commander.
ไม่รู้ว่าไงนะแต่เซน คือฮีโร่
Like it or not, the Saints are heroes.
มึงล็อกกูเล่นปะเนี่ย
Are you shitting me, lady?
มึงประกาศใช้กฎในการ
You declared martial law and knocked down half the city.
ศึก และล็อกดาวน์เมืองนี้ครึ่งเมืองแต่เซนมันก็แค่ช่วย
A treasured monument. Who the fuck do you think the public will side with?
สมบัติของเมือง เออมี คำถามสองคำถามคนเลยครับ
Yes, I can answer any questions. Jimmy over there.
เออจริง
ใจนี้แต่มึงต้องทำมันฟัง
Goddamn city, but as soon as you screw up, we'll be back.
เดี๋ยวกูจะกลับมาเร็วๆนี้ แล้ว
And next time,
คราวหน้าใส่กัน เรากูรักมึงกันเสียรักไอ้เหี้ยเขาเดียเลย
Status will put you down. Oh, you too, Cyrus.
กูรักมึงกันนะก็คือมันจะมาถล่มเรารอบรอบหน้าเว้ย
คืออะไรวะ
แล้วแล้วเราบอกว่ากูรักมึงนะไซรัส
So what's the plan? Go back to banging in Stillwater?
<laughs>
Not yet.
ไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนชิบหาย อันนี้คืออะไรให้กูไปดูนอกโลกคือ
เอา มาแสดงละครหรือเปล่า เอาละผู้คน
All right, people.
เราตามหาไอ้ นั่นได้
Started tracking down this son of a bitch.
นะ
We said we'd follow him to the ends of the earth.
แล้วเราก็ตาม ไปเพื่อจบ โลกของมันแต่เราเนี่ย
We did.
คิวเบนมันเตรียมทหารมาเรียบร้อยแล้วเอาโยมดีมาเราจะหยุดแม่ง แล้วดาวนี้ต้องการพวกเรา ไม่อยากให้ใครตกลงไปเลยคอร์ด ว้า ยัง
ก็เนี่ยมันฉากจบเกมไม่ใช่เหรอวะ
อ่ะแต่มัน ยังยังยังฟังกูก่อนยัง
ยังอะไร
เรามาถ่ายหนังก่อนไงเรามาถ่ายหนังก่อนไง
ทำไมรอบนั้นเราเล่นแล้วมันถ่ายหนังที่หลังวะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่เส้นทางเราที่ที่เราเลือก
เหรอวะกูงงแดกเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยฟิวไอ้เหี้ยฟิวสมองไปแล้วเว้ย
สมองเพี้ยนไปแล้ว
<laughs>
กดกดแฮกกดแฮกใครยิงกูเออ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 
ไอ้เหี้ยร้องอย่างเหี้ยเลยสัส
เฮ้ยโอ้มีคนล้ม เอ้าเพี้ยตายเอ้า
เฮ้ย
เอ้ยกูยังไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
เอามันกำลังจะตะโกนเลยอะ
เอ้ยจะชนกูทำไมเนี่ยเอา
<laughs> ขึ้นรถเร็ว
กูช่วยเพื่อนอยู่ ไอ้เหี้ยเขาลังซึ้งเลยเพื่อนตายยี่ที่ชนกูแหลกเลยเว้ย
ๆ
เฮ้ยรถระเบิดรถระเบิด โอ้ยเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยกำลังจะตะโกนไป cutscene เลยกูชนเละเลยว่ะ
กำลังซึ้งเลย
<laughs>
ฉันที่ขึ้นมา
กำลังซึ้งเลยเว้ย เอาไอ้เอ้ยไอ้เหี้ยนี่
ดื้อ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 อ๋อ ไอ้ฟิวยิงกู
<laughs> หมันไส้ชิบหายไอ้เหี้ย
กูจะตายกูจะตายไม่ได้
เออเปิดประตูเปิดประตู
ไม่ได้ ไม่ได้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  ปืนร้อนปืนร้อนอ้า จะตาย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 
มึงก็อย่าตายดิ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ้า
<laughs> ยังยัง เอา
ถ้ามึงฆ่าอ๋อเราเราหลบเราหลบมันไม่ทันไอ้ที่ไอ้ที่เรากดระเบิดไปอะ ออกจากระเบิดไอ้เหี้ยมันก็ตายอีกรอบ
<laughs> เอา
นี่คือตาย
เฮียฟิวตายก็เฮียแล้วสัส
ดื้อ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 
เฮ้ยเราต้องสู้ตัวอะไรนะตรงเนี้ย
ฮะคิวเบนเนี่ย
อ้าวเราไม่ใช่เราทะเลาะกับมันไปแล้วอ่ะ
แสดงหนังแสดงหนังไม่เกี่ยวกันนะเนี่ย
ได้เหรอวะ
ได้ดิ
แสดงหนังแล้วมันเป็นพันธมิตรกับเราได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่พันธมิตรศัตรูไหมล่ะ
ก็มันมาแสดงหนังกับเราอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันจักรวาลที่นี่มันบิดเบี้ยวไปแล้วเว้ยเกมเนี้ยเนี่ย
อะไรวะ
มันบิดเบี้ยวตั้งแต่ลงเครื่องบินแล้วเว้ย
เออ
มึงมาไกลขนาดนี้เหรอก็ลบจบแล้วโลกมันระเบิดไปแล้วอะนะ เฮ้ยอย่าท้านะเว้ย <laughs> มึงคิดว่าจะทำอะไรกูได้มึงจะกูได้เหรอ
แต่งตัวเป็นฮีโร่พระ
ผมอยากให้เพื่อนตายสุดปลายนอนมึงตายซะ มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกมึงไม่รู้ความจริง ความจริงก็คือ I am your father
ไอสัตว์
กูพ่อมึงฮะ ไอ้เหี้ยล้อ Star Wars ด้วยว่ะไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลย
เรายิงไม่เข้าเว้ยเราต้องยิงหินหินระเบิดใส่มันด้วยฟิล
ว่า
เดี๋ยวกูช่วยกูช่วยกูช่วย
อืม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 ไอ้เหี้ยมึงวิ่งมาเตะโคตรเหี้ยเลยมันคงเจ็บมากกว่าโดนกระสุนยิงอะไอ้สัตว์
นี่
โอ้ย
Does it feel to know you will die on Mars?
โอ้ย
You tell me.
นี่ไงสัตว์
ต้องล่อมันโดนต้องต้องต้องล่อมันโดนหินอะไอหินแดงๆอะไอกูยิงให้โดนเมื่อกี้
โง่
นี่ นี่ เอาหนึ่งหนึ่งฟิลแป๊บหนึ่ง
หมดเวลาแล้วเว้ยเอิร์ธ
เราอยู่ได้แล้วเว้ย บอกแล้วกูเก่งเก่ง อันนี้ตามกูมา
โอ้ย
ไอ้ที่นี่แบบยิงสู้มันยิงไม่เข้าต้องยิงหินใส่มัน
โอ้ย
มึงดื้อจังวะไอ้เหี้ยกูช่ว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 ย
กู กูยังไม่ทันเดินไปไหนเลยมันจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยเว้ยเออออก เออ
เหี้ยปิวเป็นลูกหมาเลย อันนี้ ไอ้เหี้ยไม่โดนเลย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงระเบิดไอ้ฟิวไป
เฮ้ยกูเองกูเอง นี่ไงหลังมื่
นี
อสัตว์นี่โชกสแลม ถอด อืมกล่องหายใจ เต้นโชว์ด้วยกวนตีนมากกวนตีนมาก
กูเต้นไอ้สัส
เออ กูมึงก็เหมือนกูแหละเราคือตัวละครเดียวกันเนิร์ด
อ้าวชิบหายละดับเบิลเกอร์
It getting hot in that suit? You think
ไปกู ไปกูไปกูไปเอ้ยยังโง่ หาหินระเบิดหาหินระเบิด
เสียงร้องก็คือร้องมึงไปดิ
เหมือนกูแสดงจริงเลยจริงนะ
มันเฮี้ยเออมัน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 ไม่เหมือนจริงอะมันเฮี้ย
อันนี้นี่ทางนี้ นี่ไงระเบิดไปอันนี้ทางนี้ทางนี้กดจิกดจิ
เสียงร้องมันก็ทุเรศเลยสัส
เฮ้ยมันระเบิดอีกแล้วเอาดิ
อืมกูเข่า มาดิ ต่อยกระจกมึงแตกไอ้สัตว์ ไอ้เอิร์ธมึงหยุดทำเสียมูดดิ มึงมาเต้นเฮียอะไรหลังคิวเวนวะ
ทางกูทางกูก็จิก็จิ
กจิกจิ จีโมจีโมจีโมไอ้กานะจีโมจีโมโมจีโมจีโมไอ้กานะจีโมจี
จะยิงกูทำไมแล้ว
ไม่ไง ไม่ไง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งนี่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 
โอ้ย จีโมจีโมจีโมไอ้กานะจีโมจีโมโมจีโมจีโม
เอาดิเอาดิ ใส่ไม้ใส่ไม้
อืมกู แม่ง อืมแรงกูเยอะมากไอ้สัส เสียบเลย ไอ้
อ้อ
ไง คิวเบนตายตั้งแต่ตอนเราแสดงหนังจบไอ้เหี้ย ที่จริงมันไม่ใช่พอปหรอกมันคือของจริงที่กูฆ่ามึงต่างหาก
จบแล้วเว้ย
I came to Mars to make a living.
กูมาที่ดาวอังคารเพื่อมีชีวิตอยู่เอาหัวลงซะออกจากปัญหานี้
But I found something.
แล้วกูเจออะไรบางอย่าง
I, but I found something.
กูเจอทำเจออะไรบางอย่าง
Damn it.
ไอ้เหี้ยกูลืมบท คัด เฮียลืมบทเฉยเลยเฮียก็เฮีย
Sorry, I...
เออโทษทีเพื่อน
Next time.
เออแต่รอบหน้าได้
Everybody back to one.
คิวเบนตัวปลอมหรือเปล่าวะ
เอาละทุกคนกลับไปเข้าที่เต็มตัวเต็มตัว
All right, people, big smiles.
เดี๋ยวนี้อ่ะทุกคนยิ้มนะจะแบบเพียงนิ่งสามสองหนึ่ง and action
เอาจบเกมเฉยเลยเอา
ยังไม่จบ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 คุณผู้ชมฮะ กด skip ดิ
กดไงอะ
กด ที เอส ซี โอ้ยกันมาแสนหนึ่ง ได้ซอมบี้แกตมาด้วยเฮียก็ดี จีโมจีโมจี เอาล่ะท่านผู้ชม เขา part หน้าน่าจะเป็นจบแล้วล่ะ ก็ นะเกมกูค้างเลยก็ ลาไปก่อนนะโชคดีมีชัยเจอกัน part หน้าสวัสดีสวัสดีครับ